เขาบอกว่ายานี้วิเศษครับ ซึ่งกินไปแล้วสามารถขอพรได้1ข้อ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันนะครับ นี่รถ Lamborghini Aventador ที่ผมต้องการครับ โหสวยมากเลย ว้าวโหยนี่มันรถผมเนี่ย ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ซะแล้ว โอ้โห เก๊กๆหน่อย คุณมาทำอะไรรถผมอะครับ ไม่ใช่รถผมเนี่ย ขอโทษครับผมเข้าใจผิดครับไม่เป็นไรครับได้เลยนึกว่ารถเรา
อ๋อ น่าเสีย เจ้านาย
ฮะ
รถนายอยู่ทางนู้นเดี๋ยวผมพาไปเองตามมา
ได้ครับ โห อันนี้รถผมจริงๆเหรอเนี่ย โอ้โห มันเหมือนกับคันตะกี้เลยแต่แค่แตกต่างกันคนละสีผมชอบสีนี้ด้วยนะครับ โหแจ๋วมากเลยงั้นคุณไปส่งที่บ้านผมด้วยนะครับ โอเคจัดไปจัดไป โอเคเลยนายเดี๋ยวผมพาไปเอง ขึ้นรถเลย โอ้นี่มันบ้านของข้าเองโอ้ยสวยแบบที่ผมต้องการเลยอ้าว งั้นเราเข้าไปทานอาหารกันข้างในกันดีกว่าไปในบ้านกันเราไป เราฝันไปเหรอเนี่ยโอ้โหอยากฝันอีกอะ สงสัยต้องกินยาอีกรอบนึงละ ตี 4